ทำไมแกถึงมาเป็นเด็กเสิร์ฟล่ะ ไม่เป็นไรเนาะ คงทำงานหนักอะพักบ้างนะ เป็นห่วง
เออแล้ววันนี้พวกเธอจะกินอะไรอ่ะสั่งได้เลยนะ
นี่กะว่าจะเลี้ยงเพื่อนด้วยนะ คงไม่มีโอกาสจะได้กินอะไรอร่อยๆแพงๆแบบพวกเรา
อืม
เออไม่เป็นไรหรอกนะเราไม่ค่อยหิวอ่ะ
ไม่หิวหรือไม่มีเงินซื้อ นี่เอาจริงไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวพวกฉันเลี้ยงเองเนาะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกพวกเราอะมีบัตรเครดิตกันสี่ห้าใบ แค่นี้ไม่ทำให้ขนหน้าแข้งร่วงหรอกจ้ะ
เออคือว่า
เอานะ เราก็เป็นเพื่อนกันน่ะเนาะไม่ได้เจอกันตั้งนานเลี้ยงแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บอยู่แล้ว
เออ
น้องจ้าเก็บจานด้วยจ้าแล้วก็จดออเดอร์ด้วยนะ
ได้เลยครับ
อ๋อ ใช่ออฟปะเนี่ย
อ้าวป๊อปนี่ออฟเอง โหป๊อปไปทำอะไรมาเนี่ยสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
แหม เฮ้ยนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
เอาได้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 
ว่าแต่ นี่แกมาทำอะไรอยู่นี่เนี่ยอย่าบอกนะว่ามาทำงานอ่ะ
ใช่ออฟทำงานที่นี่เอง
อืม พูดถึงนะเท่าที่ฉันจำได้เนี่ยคือแกเรียนเก่งมากเลยนะ โอ้โหเรียกว่าเป็น top ของมหาลัยเลยอะสาวๆแกนี่กรี๊ดเยอะมากๆเรียนก็สูงแต่ แอบเสียดายเนาะเรียนมาตั้งสูงเรียนก็เก่งทำไม มาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟแบบนี้อ่ะเสียดายอ่ะ เหนื่อยน่าดูเลยอ่ะถ้าเป็นฉันฉันไม่ทำหรอกนะ
งานมันก็ไม่เหนื่อยมากหรอกสนุกดีสิ เออว่าแต่ช่วงนี้ป๊อปทำงานอะไรอะ
อืมฉันน่ะเหรอ ฉันทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศน่ะโอ้โหทำงานในห้องแอร์สบายมากๆเลยนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มาต้องมาเดินเสิร์ฟอะไรแบบนี้อ่ะแล้วก็ที่สำคัญนะแก เวลาเลิกงานเนี่ยฉันก็ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งคือแบบ สนุกมากๆเลยอ่ะแต่ละวันอ่ะอ๋อฉันมีอะไรจะอวดด้วย
ไหน
ความไม่ได้เจอกันนาน นี่ ฉันมีบัตรเครดิตถึงสี่ห้าใบนะแก
โอ้โห
พอดีเครดิตดี
โอ้โหไม่น่า ออฟว่าแล้วทำไมป๊อปถึงสวยขึ้นเยอะก็เพราะแบบนี้นี่เอง ทั้งแต่งตัวดีอือหือทำงานก็ดี
ถ้าแกอยากทำงานแบบฉันนะแกบอกฉันได้เลยอยู่ฉันฝากไว้ให้ได้
อืม เออขอบใจมากนะแต่ไม่เป็นไรหรอกออฟทำงานแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอะเออว่าแต่ป๊อปจะกินอะไรอะสั่งได้เลยนะ
โอเค งั้น ฉันเอาสเต็กหมูราดพริกไทยดำแล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าด้วยชาเขียวมัทฉะเอาหวานปกติเลยนะ
ได้
โอเค
โอเคนะ
จ้ะ เรื่องนี้ต้องเมาเรื่องนี้ต้องเมา ฮัลโหลน้ำหวาน แก ฉันมีอะไรจะเมาแกอยู่ไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวฉันกินข้าวเสร็จฉันรีบไปหา ได้เลย คันปากยิบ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 เลยแกเค น้ำหวาน ฉันมีเรื่องจะเมาว่ะแก
เริ่ม
แกจำออฟได้ปะ
อ๋อ อีที่สูงสูงป่ะอีที่แอ๊กแอ๊กอะ
เออมีรอยสักเยอะๆน่ะ
อีละอีอีเรียนเก่งอะจำได้ดิโหคนอีสานไม่สีสาสิมันไส้มัน
เออ แกรู้ไหมเมื่อเช้าเนี่ยฉันไปเออไปเจอมันที่ร้านอาหาร
ตรงไหนวะ
แถวแถวเนี้ยแถวแถวบ้านแกเนี่ยแหละรู้ไหมมันทำงานอะไร
เออเออ หรอ ทำอะไร
เด็กเสิร์ฟ
จริงป่ะอีออมนั่นนะเป็นเด็กเสิร์ฟโอ้ยมาเหรอวะแล้วอย่างงี้แต่ทำไมมันตกต่ำได้ขนาดนี้อะปกติสาวๆมันลุ่มๆเลยนี่แล้วอย่างนี้สาวที่ไหนจะมอง
เอาจริงป่ะฉันไปเห็นอะเดินเสิร์ฟแบบทั้งวันแล้วเหงื่อซกทั้งตัวเลยอะแกฉันว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนมองมันหรอก
สมน้ำหน้ามันเนอะ
เออ
มันนำนะตัวหน้าเหมือนไส้เอง
ใช่ฉันเนี่ยเอาจริงนะสะใจมากเลยนะ
เอาไงดี งั้นพรุ่งนี้ไปหามันไหมที่ร้านอะ
นี่
จะได้แบบให้มันอิจฉาไงว่าดูจีดูจี
เลิศปัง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 
จัดไปพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้เลย
นี่เลยเอาบัตรเครดิตไปอวดมันฉันอวดไปแล้วห้าใบ
ใส่ชุดเลิศอยู่นะเลิศไหมวะเดี๋ยวหาเดี๋ยวหา
เออฉันนำสุดเดี๋ยวฉันนำก่อนแกก็สอบสอบฉันก็นำไปก่อน
อ่ะได้ของงามๆสวยๆบ้าๆ
เออ เลิศ นี่ไปถอยเครื่องสำอางมาใหม่แก
ใส่ยัง
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
อ้าวออฟ
อ้าวน้ำหวานป๊อป
เป็นไงมานั่งนี่สินั่งนี่สิ
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนอืม เป็นไงบ้างอ่ะ
สบายดี
เออว่าแต่ ทำไมแกถึงมาเป็นเด็กเสิร์ฟล่ะ ไม่เป็นไรเนาะคงทำงานหนักอ่ะพักบ้างนะเป็นห่วง
เออแล้ววันนี้พวกเธอจะกินอะไรอ่ะสั่งได้เลยนะ
เอาอะไรที่มันแพงๆอ่ะจ้ะเนอะ
อืม
เราสั่งได้ทุกอย่างเลยเนาะนี่กะว่าจะเลี้ยงเพื่อนด้วยนะคงไม่มีโอกาสจะได้กินอะไรอร่อยๆแพงๆแบบพวกเรา
อืม
เออไม่เป็นไรหรอกนะเราไม่ค่อยหิวอ่ะ
อืมทำไมอ่ะ
ไม่หิวหรือไม่มีเงินซื้อนี่เอาจริงไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนั้นน่ะอยู่พวกฉันเลี้ยงเองเนาะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกพวกเราอ่ะมีบัตรเครดิตกันสี่ห้าใบแค่นี้ไม่ทำให้ขนหน้าแข้งร่วงหรอกจ้ะ
เออคือว่า
เอานะ เราก็เป็นเพื่อนกันนะเนาะไม่ได้เจอกันตั้งนานเลี้ยงแค่เนี้ยจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วเนาะ
เออ มีเงิน
อืม
เออถ้าพวกเธอจะเลี้ยงอ่ะเราก็ขอบใจมากนะแต่ว่าตอนเนี้ยเราขอไปดูลูกค้าตัวนู้นก่อนนะ เดี๋ยวเรามานะ
ได้ได้ได้
ได้จ้ะ
โอเค
จัดมาเลยนะแพงๆอ่ะ
เอาทุกเมนูเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวอาหารรอแป๊บนึงนะตอนนี้ก็ดื่มน้ำเย็นๆรอก่อนนะ
ได้จ้ะ แก ฉันว่าไอ้ออฟเนี่ยมันต้องอิจฉาเราแน่นอนเลย
ชัวร์ป่านเนี้ยอิจฉาแล้วในใจตายแล้วมั้ง
แกดูมันดิเดินเสิร์ฟอาหารทั้งวันไม่ได้พักเลยอ่ะ
ดูอย่างพวกเราสิแกมีเวลาทำเล็บเดินชิลกินอาหารเที่ยวสนุกไม่เห็นต้องใช้แรงงานแบบนี้เลย
อย่างที่เขาว่ากันนะแกแข่งอะไรก็แข่งได้จะมาแข่งบุญแข่งวาสนามันไม่ได้อยู่แล้วป่ะ
ตกต่ำอะไรอย่างนี้อ่ะโอ้ยเด็กเสิร์ฟ
เนอะ น่าสงสาร
กิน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 น้ำไปก่อน
เออขอโทษด้วยนะวันนี้พอดีลูกค้าเยอะอะไม่มีเวลามานั่งคุยพวกเธอเลย
ไม่เป็นไรเข้าใจว่าทำงาน
ใช่พวกเราต่างหากแล้วเนาะที่รบกวนอยากให้แกมาคุยกับพวกเราอะเนาะ
เอางี้ไหม เราอยากให้แบบชวนออฟไปเปิดหูเปิดตาไปที่อื่นกันจะได้ไม่น่าเบื่อที่เดิมๆเอาไหม
เออ แล้วแกเนี่ยว่างวันไหนบ้างล่ะ
อืมก็ได้นะ แล้วพวกเธอจะไปวันไหนอะ
พรุ่งนี้เลยไหมพรุ่งนี้
เออลาได้ปะล่ะสักวันเดียววันเดียวเอง
เออ พรุ่งนี้เลยเหรอ
อืม
อืม
เออ ก็ได้นะงั้นก็ส่ง location มานะ
โอเค
ไปที่ไหน
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันโอเคปะ
ได้
โอเค
เดี๋ยวพวกเราไปกันนะ
โอเคบายจ้ะ แก
หืม
แกว่าไอ้ออฟมันจะมาไหมร้านหรูขนาดเนี้ยถ้าเป็นฉันฉันไม่กล้ามานะเอาจริง
กล้ามาก็บ้าแล้วป่ะ
โอ้
เป็นเด็กเสิร์ฟจะมาร้านหรูๆอย่างนี้ได้ไงอู้
ไม่ดี นั่นไง
เฮ้ยมา
มาว่ะ
กล้าว่ะ
โอ้
ป๊อปน้ำหวานเราขอโทษนะที่มาช้า
โอ้ไม่เป็นไรเราเข้าใจงานแกยุ่งอะนะ
อื ม
แต่ ทำไม ชุดนี้คุ้นๆเนอะ
ทำงานก็ใส่ชุดเนี้ยมาเที่ยวยังใส่ชุดนี้อีกเหรอ
เออ
บอกตรงๆใส่อย่างอื่นก็ได้ ดูร้านด้วยสิ
ก็เข้าใจแหละเงินไม่มีซื้อหรอ ก็ต้องแบบ safe safe ไปอย่างเงี้ย
วนๆเนาะ
เออวนเสื้อ
คือเราก็ชอบใส่แบบนี้สบายๆอ่ะไม่ต้องหรูไม่ต้องแพงมันก็ใส่ได้เหมือนกันอ่ะ
นั่นน่ะสิ จ้ะตามใจละกันเอาว่าแต่เราสั่งอาหารกันเลยไหม
เอออาสั่งเลยเหอะ
ออฟแกสั่งได้เต็มที่เลยนะของแพงๆแกสั่งได้หมดเลย
ไม่ต้องดูช่องราคาด้วยจ้ะจ่ายได้
เอออยากกินอะไรสั่งได้เดี๋ยววันนี้พวกเราเลี้ยงแกเอง
นี่พวกเธอจะเลี้ยงอีกเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรรู้ว่าจ่ายไม่ไหว
ไม่
จ่ายได้แกจะได้ไม่ต้องจ่ายไง
เอ
ไม่ดีหรอ
อ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพวกเราเนี่ยมีบัตรเครดิตสี่ห้าใบกันเลย เลี้ยงได้เพื่อนแค่คนเดียวเลี้ยงได้เต็มที่อยู่แล้วสั่งได้เลย นี่จ๊ะ อ่ะ พี่คะ
รับเมนูจ้า
จ้ะ อืมอาหารอร่อยมากเนาะแกเนาะ
อืม
อืม
รสมาก
ว่าแต่ทำไมกินน้อยจังล่ะกินเยอะๆก็ได้
เราไม่ค่อยหิวอ่ะ
เอ๋อยังไงดี
เก็บเช็คบิลเลยเนาะ
อืม
น้องคะเช็คบิลเลยค่ะ มาเลย
ครับ ค่าอาหารทั้งหมด เอ่อ สองพันบาทครับ
สองพันบาท
อืม
โห อาหารแค่นี้สองพันบาทเลยเหรอ
หุย แค่นี้แหละสองพันถือว่าถูกแล้วเนี่ยจะบอกให้เออ
อ๋อ ใช่ไหมตกใจอะไรคนรวยเขาก็จ่ายกันสองสามพันแบบนี้แหละง่าย
เออ
เงินสองพันนี่บางคนใช้เป็นเดือนเลยนะ
อะก็บางคนไงแต่ไม่ใช่สำหรับพวกฉันไง
ๆถูกต้อง
เออ
ไป ไป
ฉันจ่ายฉันจ่ายฉันจ่ายเองฉันจ่ายเอง
เดี๋ยวเราช่วยจ่ายไหม
เฮ้ยไม่ต้องช่วยจ่ายแกเก็บเงินไว้เถอะดีไม่ดีนี่ต้องใช้ทั้งเดือนด้วยน่ะ
อืม
เออเก็บเงินไว้เก็บเงินไว้ อ้าวนี่จ้า ฉันเลี้ยงเองมือเน่
เก๋ที่สุดเลยค่ะคุณเพื่อน
ขอบใจพวกเธอมากนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
สั่งอะไรเพิ่มไหมเอาห่อกลับบ้านได้นะเผื่อมื้อเย็นไม่มีอะไรกินทำไงอะ
อืม
เราไม่ค่อยหิวอ่ะบ้านเรามีข้าวแล้ว
เออโอเคไม่เอามาม่านะ
ไม่ใช่ไดเอทหรือว่าอดนะ
เออปลากระป๋องปลากระป๋องมามงมาม่าไม่ต้องตุนแบบนั้นก็ได้นะ สั่งได้ฉันไม่ได้ว่าอะไรเลยเรารูดบัตรอยู่แล้ว
เฮ้ยหรือเราจะซื้อข้าวสารให้ไหม
อุ้ยเกินไป
หล่อเล่น
มา
เอ่อขอโทษนะครับ
คะ
พอดีว่าบัตรเครดิตใบเนี้ยครับมันรูดไม่ผ่านนะครับมาแจ้งว่าวงเงินเต็มอะครับ
วงเงินเต็ม ขอดูหน่อยนะ อุ้ยแก
ไม่เป็นไร เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วย
เออ เพิ่งไปรูดกระเป๋ามาไงลืมเลยใบเนี้ยอีกใบหนึ่งอยู่บ้าน
อ่ะโอเคอ่ะนี่จ้ะ
เอ่อรอสักครู่นะครับ
โอเค
ได้ค่ะ <laughs> ไปรูดกระเป๋ามาลืมแกขอโทษที
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวโอนคืนให
เอ้้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไรเนาะ
<laughs>
เลี้ยงไม่มีปัญหา
เอ่อขอโทษนะครับบัตรเครดิตใบนี้วงเงินก็เต็มเหมือนกันครับ
จ้ะ
แก ฉันลืมไป
อะไร
ฉันไปลืมรองเท้ามา
ไหนดูนี่ล่ะ
แกมีเงินสดไหมอะ
มีอยู่ห้าร้อยเอง
มีอยู่สามร้อยเองเนี่ย
เอาไงนะ
อ่านี่ครับสองพันบาท
ครับ
เฮ้ยออฟแกจ่ายทำไม
เออเดี๋ยวก็ไม่มีตังค์หรอกไม่ใช่ว่าเงินก้อนสุดท้ายนะ
เอออย่างนี้ไม่เอานะ
เราก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างอ่ะ
อุ้ย
ถ้าถ้าก้อนนี้เป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายก็ไม่ต้องก็ได้นะเอาจริง
เออเป็นห่วงจะใช้ยังไงทั้งเดือน
เออเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราโอนคืนให้แล้วกัน เนาะ
เออ
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยไม่เป็นไรโอนคืนได้
ดูเหมือนเครดิตพวกเธอเนี่ยจะวงเงินเต็มทุกบัตรเลยนะ
ไม่เราก็เพิ่งรูดไปเดี๋ยวเราก็อันนี้แล้ว
เออคือจะซื้อของแบรนด์เนมไปก็อย่างนี้แหละ
ใช่อืม เดี๋ยวโอนคืนให้เนาะ
เออกลับดีกว่า
เออไปไปไปเรากลับกันดีกว่าเนาะกลับดีกว่า กินสิ มีห้าหกใบไม่เอารูดละ
มันเต็มหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยขายหน้าไหมเนี่ยให้เด็กเสิร์ฟอย่างออฟมาเลี้ยงเนี่ย
ขายทั้งหน้าทั้งเจ็บใจเนี่ยว่าจะให้มันอิจฉาสักหน่อยเนี่ยแม่งบัตรเครดิตก็ดันมาเต็มอีกอะ แล้วจะทำยังไงเนี่ยทั้งตัวฉันเหลือห้าร้อยเองเนี่ยจะใช้ยังไงถึงสิ้นเดือนอะ
โอ้ยฉันก็เหมือนกันฉันเหลือแค่สามร้อยเองแล้ววันหลังไม่ต้องชวนจากบ้านไม่ไปไหนแล้วไม่ซื้ออะไรอีกแล้วโอ้ยรู้อย่างนี้ไม่น่ารูดบัตรเครดิตซื้อรองเท้าเลยอ่ะ
อ๋อ แล้วจะกลับบ้านกันยังไง
ก็รถเมล์ไงแล้วแกอ่ะ
รถเมล์เหมือนกันเนี่ยแหละ
รออะไรอ่ะไปดิ
ครับ เอ้าเดี๋ยวโทรหานะครับ
เออ
อ้าวออฟนี่แกยังไม่กลับอีกเหรอ
อืม
ไม่รอวินก็รอรถเมล์
เออใช่
ชัวร์
เออไม่ต้องสนใจเราหรอกเธอ แล้วพวกเธอกลับไงอ่ะ
แน่นอนแท็กซี่อยู่แล้วจ้า
ใช่กลับแท็กซี่เอ่อติดรถแท็กซี่ฉันไปไหมล่ะ อืม
เออไม่เป็นไรหรอกพอดีเราขับรถมา
ขับรถมา
คันไหนอะ
นี่ไง
บ้าเด็กเสิร์ฟอย่างแกเนี่ยนะดูจากสภาพแล้วไม่น่ามีรถขับปะ
เออไม่น่ามีปัญญาซื้อแบบนี้ได้ของเจ้านายปะเนี่ย
เออ
นี่เราจะบอกอะไรพวกเธอให้นะ การแต่งตัวจนๆเนี่ยแล้วมีเงินใช้อ่ะมันไม่น่าอายหรอก ดีกว่าแต่งตัวรวยๆแต่งตัวไฮโซแต่ไม่มีเงินเนี่ยน่าอายกว่าเยอะ และคนรวยนะจะยิ่งรวยขึ้นเพราะทำตัวจน ส่วนคนจนจะยิ่งจนลงเพราะทำตัวรวยแบบพวกเธอเนี่ยแหละ ฝากไว้คิดนะ เออ แล้วขอบใจพวกเธอมากนะ ที่ไปอุดหนุนร้านเราเมื่อวานเนี่ย
ร้าน ร้าน อย่าบอกนะ
ร้านที่มีคนจีนอยู่ต้อนรับหน้าร้านไง
ขายหน้ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วแก
นั่นมันไอ้พุกับไอ้หยกนี่หว่า
ไม่เจอกันนานเลยมึงเป็นไงบ้างวะเนี่ยหลายปีแล้วไม่เจอเลยเนี่ย
ไม่เจอกันนานเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันไหม
เออเลี้ยงกูหน่อยวะ นานเจอที
น้องครับเดี๋ยวพี่ขอ แอปเปิลไอทีแก้วหนึ่งนะครับแล้วก็ คาปูชิโน่แก้ว แล้วก็อเมริกาโน่อีกแก้วหนึ่งแล้วกันพี่ขอแพนเค้กนูเทลล่าสตรอเบอรี่อีกหนึ่งที่นะครับ
เนี่ยร้านอาหารแม่งหรูขนาดนี้ค่าอาหารแพงแน่เลย เป็นไงโอ้รถแม่งไม่น้อยอย่างประดับยนต์กูก็ขายไม่ค่อยได้
นั่นมันไอ้พุกับไอ้หยกนี่หว่า ไม่เจอต้องหลายปีเลยเว้ย ไปหามันหน่อยดีกว่ามั้ง
ประดับยนต์กูขายไม่ค่อยออก
เออว่ะ
เฮ้ยเพื่อน
เอ้า
เอ้าว่าไงครับป้า
ว่าไงครับท่านยังไงครับเพื่อน
ไม่เจอกันนานเลยมึงเป็นไงบ้างวะเนี่ยหลายปีแล้วไม่เจอเลยเนี่ย
เฮ้ยกูสองคนเจอกันบ่อยแล้วมึงอะหายไปไหนมาไม่เจอกันเลย
เออหายหน้าหายตาสบายดีไหม
ว่าแต่มึงสองคนตอนนี้ทำอะไรอยู่วะ
ดูสภาพกูครับนี่ประธานบริษัท
โอ้โหอย่างโก้โคตรเท่เลยว่ะ
ไม่มึงเบรกกูหน่อยกูสภาพนี้นี่ขายของอยู่ริมหาดนี่
ไอ้กูหยอกกูหยอกกูหยอก
เออ
แล้วไงหยกตอนนี้ทำอะไรอยู่วะ
กูดิไอ้นี่ประธานบริษัทส่วนกูเจ้าของประดับยนต์เลย
นี่เหรอวะ
ของจริงเขาพี่เขาอ่ะ
นี่ตลับเสียต้องแบบต้องขายพวกล้อแม็กอะไรแต่งซิ่งแบบร้านใหญ่ๆแน่เลย
เฮ้ยของแต่งเหมือนกันพวงมาลัยว่ะ ว่าแต่มึงเอารถมาป่ะล่ะกูเหลืออีกหลายพวงเลยช่วยกูหน่อยเถอะ
อุดหนุนมันนิด
โถไอ้เพื่อนถ้ากูมีรถนะ กูจัดไปแล้วไม่มีรถว่ะ
มึงนี่แม่งไม่ได้เรื่อง
เออเฮ้ย
แม่
เอ๊ะนี่มันรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี่หว่า
โธ่ เนี่ยงาน mirror
เจ๋งว่ะ
ระดับกูบอกเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เฮ้ยบ่ายสองพอดีเลยว่ะ
เออ
กินอะไรกันยังเนี่ยกูหิวแล้วได้เวลา afternoon tea กูพอดีเลย
เฮ้ยแถวนี้มี afternoon tea ด้วยเหรอวะ
เป็นไงล่ะกูจำจากฝรั่งแถวนี้พูดมา
โห
เออไม่เจอกันนานเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันไหมสักคนละยี่สิบ
งั้นว่าแต่มื้อนี้ใครเป็นเจ้าภาพเดีย
เฮ้ยมึงอ่ะอย่านิ่งดิโอ้มึงกับกูเจอกันบ่อยแล้ว
หยอกเล่
เออเลี้ยงไอ้ตั้มมันหน่อย
น
เออเลี้ยงกูหน่อยวะ นานๆเจอที
ได้ได้ไม่มีปัญหาโหเพื่อนกันสบาย
อืม
เอาไงร้านไหน
ไปร้านไหนอ่ะ
เฮ้ยเอางี้กูพาไปร้านโอเคมากเลยร้านสวย
ได้ได้
ร้านสวยบรรยากาศดีพนักงานอย่างนี้
ได้
พนักงานสวย
สวย
ครับ
โอ้โห
พนักงานสวยครับเฮ้ยอย่าพูดมากเลยเลี้ยงนะสรุปเลี้ยงนะ
เออเออสบายสบาย
กูจัดการกันเองโอ้สบาย
โอเคไปไปไป
ไปไง
นานๆเจอที
โอเคไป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 
ร้านอยู่นู่นเดินมาเดินมา
หูย
อืม
ร้านหรูจังเลยวะ
ร้านนี้โอเคอะ
แพงปะวะ
โอ้ร้านแพงมาก
เฮ้ย กูอ่ะก็ไม่ค่อยได้มากินบ่อยหรอก แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วหิวอ่ะว่าสั่งเลยดีกว่า
ได้ได้ได้จัดมา
นะ น้องครับขอเมนูหน่อยครับ
ต้องกินแล้ว ขอบคุณครับ
เลยครับพี่ อ่ะ
ตั้ม
เอ้ยไม่สั่งอ่ะ
มึงสั่งเลยกูสั่งไม่เป็น
อ๋อเหรอ
เอาเลยเอาเลย
อ่ะโอเคโอเคโอเค
มึงอยากกินอะไรมึงเอาเลย
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ตามสบาย
น้องครับเดี๋ยวพี่ขอเอ่อ apple iced tea แก้วหนึ่งนะครับแล้วก็ คาปูชิโน่แก้ว
อืม
แล้วก็อเมริกาโน่อีกแก้วหนึ่งแล้วกัน
มีแต่ภาษาอังกฤษ
นะ
เป็นภาษาอังกฤษคืออะไรวะ
อ่า
อเมริกาโน่ น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น
แล้ว อืม อันนี้น่าจะเหมาะกับพวกพี่หน้าตาดีมากพี่ขอแพนเค้กนูเทลล่าสตรอเบอรี่อีกหนึ่งที่นะครับ เฮ้ยเอาอะไรเพิ่มอีกวะ
เอาเลยเอาเลยตามสบายเลยกูโอเค
อืมงั้น แค่นี้ก่อนแล้วกันครับโอเค
ขอบคุณครับ
เร็วๆนะหนู เฮ้ยอาหารครบแล้ว แต่ว่าเย็นเนี้ยถ้าไม่ไปไหนกันอะ ดิ้งกันหน่อยไหมคืนเนี้ย
ไม่ได้เลยว่ะเดี๋ยวต้องไปดู ที่ร้านต่อดิพอดีเออเดี๋ยวนะ
อ๋อเหรอ เฮ้ยแล้วหยกอะ
เอ้ยของกูสั่งดอกไม้มาเต็มเลยว่ะต้องรีบกลับไปร้อยว่ะถ้าไม่ร้อยเดี๋ยวมะลิบานหมดไปต่อ
เดี๋ยวไปกินกันเสร็จแม่งแทงผิดแทงถูกสวยอีกคราวนี้แทงมือ
เฮ้ยไม่เป็นไร ชนแก้วกาแฟก็ได้วะเพื่อน
อ่ะ
อ่ะ
ได้
เจอกัน
เอ๊ะ
นานๆเจอกันที
ครับ โอ้โห
อิ่มชิบหาย
โคตรอร่อยเลยอิ่มจัดเลย
เออ
จริง
เป็นไงล่ะกูบอกแล้วว่าอร่อย
ปวดฉี่ว่ะเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออเออเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูมา
เออ
โอเคป่ะเออเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
อืม
ตั้มพาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปด้วย
เอาเหรอ อืม
เฮ้ยมึงจะไปไหนเนี่ยไอ้เห้ย
ไม่ไปไหนผมีมาฉี่ครับผมปวดฉี่ผมไม่ฉี่หรอกนะ
อ๋อ เนี่ยร้านอาหารแม่งหรูขนาดเนี้ยค่าอาหารแพงแน่เลย
ก็จริงนะ
อืม
ได้มึงกับกูคนละครึ่งได้ใช่ไหม
เออเออได้ได้ได้เออเราสองคน
แค่นั้นเองนิดหน่อยนานๆเจอที
เออนะไปเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวตั้มมันสงสัยเราหายไปไหนกัน
โอเคโอเค
โอ้พวกมึงสองคนนี่นะท่อตรงกันจริงๆนะเนี่ย
สบายท้อง
กินเยอะ
เออ
เก็บเงินเลยไหม
เฮ้ยอ๋อพอดีเลยนี่ไงน้องเขาเอาบิลมาให้ละ อ่ะจัดการด้วย
ใช่เหรอวะ
ไหนมาดูดิ
สี่ร้อยเหรอวะตั้ม
เออว่ะเอ้ยสี่ร้อยจริงๆด้วยว่ะ
กูคิดเงินผิดเปล่า
ก็ไม่นะเมื่อกี้นะน้องพนักงานน่ะเขาก็บอกว่าที่ร้านเนี้ยมีโปรโมชั่นเว้ย มาสองคนจ่ายสามร้อย มาสามคนจ่ายสี่ร้อยเรามาสามคนไงสี่ร้อย
ผมจ้า
อืมโปรโมชั่น
อ
อ้าวโอ้ดีดีดีโอ้มีระบบเหมาจ่ายด้วยวะเดี๋ยวนี้
ื มโปรโมชั่นดี เออดีที่สุด
เออ
แล้ว
ฝากมึงจ่ายก่อนกูลืมเป๋าตังค์มา
แล้วบอกเลี้ยงเพื่อน
ก็เมื่อกี้รีบไงเมื่อกี้รีบเดินมาไงก็เลยไม่ทัน
อ๋อ กู กระเป๋าตังค์มาแต่กูมีเงินไหม
เออ
เอาวะ
โอนไปก่อนเนี่ยเขามี คิว อาร์ code มึงโอนไปก่อนเลย
อ่าได้ได้ได้กูกูโอนก่อน
เออ
อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย เออเออเนี่ย
เรียบร้อยไหม มา เรียบร้อยเรียบร้อยนะ
เออเออได้ได้
น้องครับจ่ายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววางบิลไว้ตรงนี้นะ เฮ้ยไปกันดีกว่าพวกเรา ไป
น่ารักจังเลยน้องสาว ว้าว
มาหามึง เฮ้ยเนียนเลยนะมึงสองร้อยกูวันนั้นน่ะที่ไปกินขนมกับไอ้ตั้มมา
นี่เพื่อน
เออเพื่อนไง
กับเพื่อนกับฝูงทวง
อ่ะทวงสิ
มึงไม่ใช่เพื่อนที่กับน้องๆนี่แบบโอ้เอาไปเลยครับหนูเอาไปเลยครับหน
เฮ้ย เอาอะไรไม่มีไม่มีน้องๆกับเพื่อนเนี่ยสองร้อยโอนมาเลยโอนมาเลยสแกนได้เลยเนี่ยกูมีให้สแกนด้วย
ู เอามามามาเดี๋ยวโอนให้ มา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 เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเรียบร้อยเขายัง
อ่ะ
ส่งมา
เออเฮ้ยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยโอเคสองร้อยยังให้ทวงโอ้โหโอนมาตั้งแต่แรกก็จบแล้วมึงหิวยังอ่ะ
เออ เออหิวเหมือนกัน
เออจำร้านนั้นที่เราไปได้ไหมที่เราไปกับไอ้ตั้มอ่ะที่แบบว่ามีโปรโมชั่นน่ะ มา
อ๋อ
เออ
ดีของดีด้วยอร่อยร้านอร่อยดีไปไหม
เออ ใช่ที่มาสามจ่ายสี่แหละลองไปดู
เออไปไหม
อ่ะไป
ได้ได้ แล้วถ้าโปรหมดแล้ววะ
เดินกลับ
โอเค เดียว
<laughs> ถ้าโปรโมชั่นเดินกลับเออ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปทางนู้น ร้านมันไปทางนู้น ทางนู้นหรือทางนี้ทางทางนู้น
กูลืมไปงี้
เร็ว
น้องครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
รับอะไรดีครับผม
เออพี่จะถามว่าโปรโมชั่นยังมีอยู่ไหมครับ
อ๋อโปรโมชั่นโปรโมชั่นอะไรครับพี่
เอ้าโปรโมชั่นวันนั้นไงที่มาสองจ่ายสามมาสามจ่ายสี่ไง
อืม
ที่พี่มากับเพื่อนพี่วันนั้นอ่ะ
อืมร้านเราไม่เคยมีโปรโมชั่นแบบนั้นนะครับ
มีนะเพราะว่าวันนั้นพี่มากินกันสามคนกับเพื่อน จำได้ไหมน้องน่าจำได้
อ๋อพวกพี่เป็นเพื่อนคุณตั้มใช่ไหมครับ
อ่า
เออเพื่อนตั้ม
ไอ้ตั้มอ่ะรู้จักไอ้ตั้มด้วยเหรอครับ
เออ
เอ้าก็คุณตั้มเขาเป็นเจ้าของร้านที่นี่อะครับ
ของร้าน เอ้ยไอ้หนูมีอะไรกันป่ะ
สวัสดีครับพี่
เออสวัสดี เอ้า
อ้าว
เฮ้ยไอ้หนูเดี๋ยวเองไปดูแลลูกค้าตัวนั้นก่อนไปเดี๋ยวพี่ดูแลทางนี้เอง
เฮ้ยมานั่งก่อนเลยยังไงเนี่ยมานั่งเลยมานั่งเลย มานั่งเลยยังไงว่ามาคืออะไร
เนี่ยร้านกูเอง
บินครับพี่ตั้ม
อ๋อ เฮ้ยบินนี้เองจัดการให้พี่เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับพี่
อ๋อโอเค thank you น้อง
ครับ
ทำงานต่อ โอ้พวกมึงสองคนนี่นะท่อตรงกันจริงๆนะเนี่ย
เออสบายท้อง ใช่เหรอวะ
ไหนมาดูดิ
สี่ร้อยเหรอวะตั้ม
เออว่ะเอ้ยสี่ร้อยจริงๆด้วยว่ะ
อ๋อวันนั้นก็เลยจ่ายให้พวกกูเลย
อืม
โอ้
กูอ่ะไม่เจอเพื่อนนาน กูก็อยากเลี้ยงเพื่อนๆบ้างเว้ยอยากกินนู่นกินนี่กินนั่นด้วยแค่นั้นเอง
อืม อ๋อพระ เอาสักหนึ่งพรรษาไหม
อ้าวพูดเองนะ
อ่ะ ได้
ถ้ามึงบ่อยกูขนาดนี้งั้นเอางี้ดีกว่าสองคนเลยวันนี้นะ
อืม
มึงอยากกินอะไรนะมึงสั่งเต็มที่เลย ร้านกูเอง
อ่า
เดี๋ยวกูเลี้ยงเองเออจัดเลย
พูดเองนะ จัดเลยครับขอเนมู เนมอู เมนู ถูกแล้ว ขอบคุณมากครับ
อยู่คณะไหนกันมาเนี่ยโอ้โห